นะคะเราก็จะมาปิดบัญชีภาษีซื้อและภาษีขายนะคะ ก่อนที่เราจะไปปิดบัญชีนะคะ เราก็ต้องมาดูยอดภาษีซื้อกับภาษีขายก่อนนะคะ โดยขั้นตอนแรกเราต้องเข้ามาที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์นะคะ เลื่อนไปหารายการชื่อว่าภาษีขายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภาษีขายก่อนนะคะ เลือกช่วงเป็นเดือนนะคะ ดูงบตั้งแต่หนึ่งนะคะ เดือนหนึ่งถึงเดือนหนึ่งนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลย อันนี้เรากดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปดูรายงานภาษีขายกันเลย ยอดรายงานภาษีขายของเรานะคะ จะเป็น สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ อันนี้เราก็จะจดไว้ในกระดาษหรือว่าอะไรก็ได้ก่อนนะคะ เมื่อดูภาษีขายเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูภาษีซื้อกันต่อนะคะ ก็คืออยู่ใกล้ๆกับภาษีขายเลย กดภาษีซื้อนะคะ กดเป็นเดือนเหมือนกันนะคะ เลือกเดือนหนึ่งถึงเดือนหนึ่งค่ะ เป็น พี ดี เอฟ นะคะ ก็กดตรงนี้นะคะ รอสักครู่นะคะ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ เรากดไว้เรียบร้อยแล้ว กดเข้าไปได้เลยค่ะ รายงานภาษีซื้อของเรานะคะ ก็จะเป็นยอด ห้าพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ โอเค เมื่อเราจดยอดไว้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ปิดบัญชีนะคะ เดือนมกรานะคะ กดตกลงได้เลยค่ะ อธิบายรายการนะคะ ก็จะเป็นปิดบัญชี ภาษีซื้อ ภาษีขาย อาจจะเป็นเขียนกำกับไปด้วยก็ได้นะคะ ว่าเป็นเดือนหนึ่ง โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาปิดบัญชีกันนะคะ อันนี้เราก็จะเดบิตเป็นลูก เอ่อ เป็นภาษีนะคะ ภาษีขาย ภาษีขายของเรานะคะ จะเดบิตเป็นยอด สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ อันนี้นะคะ ภาษีขายเรานะคะ น้อยกว่าภาษีซื้อนะคะ เราก็จะตั้ง เอ่อ เป็นบัญชีลูกหนี้สรรพากรนะคะ โอเค จะเป็นยอด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ อันนี้เราคำนวณไว้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นภาษีซื้อนะคะ ภาษีซื้อของเรานะคะ จะเป็นยอด ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ โอเค เดบิตกับเครดิต เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมากดบันทึกเลยค่ะ เมื่อเรากดบันทึกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาที่บันทึกรายการรายวันนะคะ โอเค แล้วก็เราจะมาที่ปิดบัญชีภาษีซื้อภาษีขายค่ะ กดเข้าไปได้เลย แล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ เมื่อเรากดบันทึกเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นการปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ